มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นเดินทางเข้าประเทศไทยและต่อเนื่องมาท่องเที่ยวมาทำงานและมาจับจ่ายใช้สอยที่เมืองพัทยามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติณตอนนี้ที่กำลังมาแรงสุดๆก็คือชาวอินเดียนะครับรวมถึงชาวเอเชียในประเทศต่างๆนะครับคือถ้าไปดูสถิติว่านักท่องเที่ยวลงเครื่องบินมาที่สุวรรณภูมิเนี่ยตามสถิติเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวที่ลงเครื่องบินที่สุวรรณภูมิก็จะมาท่องเที่ยวที่พัทยาด้วยนะครับรวมถึงพี่น้องคนไทยนะครับซึ่งก็ทำให้ ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนั้นก็มีการสร้างงานสร้างรายได้มากขึ้นนะครับซึ่งจากตัวเลขของห้องพักนะครับในรูปแบบต่างๆในเมืองพัทยาเนี่ยก่อนสถานการณ์โควิดเนี่ยที่อยู่ในระบบเนี่ยมีประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ห้องนะครับแต่สถานการณ์โควิดก็ต้องปิดตัวชะลอตัวลงไปจำนวนมากแต่ว่าตอนนี้ห้องพักต่างๆก็เริ่มกลับมาสดใสแล้วก็ขยายตัวมากขึ้นจากที่เคยซบเซาลงไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันของรัฐบาลนะครับก็มีส่วนช่วยในการกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับทำให้เมืองพัทยาแห่งนี้นั้นกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับและล่าสุดเราเที่ยวด้วยกันก็มีการเพิ่มสิทธิ์อีกหนึ่งล้านสิทธิ์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงเดือนกันยายนหกห้านี้ครับรวมถึงโครงการคนละครึ่งนะครับโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆนานาเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยทำให้เกิดการใช้จ่ายการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในเมืองพัทยาและพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับตอนนี้ถ้าใครมาที่พัทยาเนี่ยผมอยู่ตรงชายหาดพัทยานะครับตรงจุดศูนย์กลางเลยโรงแรมก็มีคนมาพักมากขึ้นนะครับร้านอาหารต่างๆก็มีคนไปกินไปใช้จ่ายกันมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับการเปิดประเทศครั้งใหม่ของประเทศไทยเราหลังจากสถานการณ์โควิดนั้นคลี่คลายไปมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ